คุณสุขุสุขคนเด้อค่ะ วันนี้นะคะน้องแอมก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมงานพระธาตุนาดูนนะคะเนาะพี่น้องชาวอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะคะนาลากันสุขุสุขคนเลยนะคะเนาะวันนี้นะคะน้องแอมก็นำเพลงสนุกๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแน่นอนค่ะเอาห้อยกอดผู้ยอดรวยค่ะ มาลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันเด้อ พี่น้อง ลำพันพัดตองและตามครองผู้ลานพอดี น้อง มี น้องรักพี่เที่ยวยอดรวยสาวสีเมืองไทยน้ำตาไหลลงแก้มย้อย คอยอยู่น้ำกำโดดจอยให้อายอวยโอ้ ใจ ขึ้นมา เอาขอเสียงคนมากวนเลยค่ะ ลูกฟอนกันได้ค่ะ เสียงเบาเบา ใจคำวอนวอนเอาในสวง อาทิตย์ส่องแสงกันดวงเราเป็น ด้วยสัญญา ที่จะสัญญาเมื่อปีกายนัดไปแล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงที่หุ่นนกกา อำเภอ เหมือนว่าจะ สั่ง เอาในงามเมื่ออายุบอกเนี่ยตั้งเรื่องมันมาพระไอ้บ้านลอยใจ มองเห็นทอยก็ลอยบอกในแรงสมัยใจก็พอเห็น จะไหลเต็มกาย ทั้งน้ำตาไหลอาบน้องคิดฮอดแท้หอยกอดแม่มันจองแขนนวลอารมณ์เดินเดินมองใจ กราบบ้านองค์หลวง ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาว ใจแล้วความหักมาลงดาวย้อน เก็บมาใจดำ อายบ่จำเลยบอกสัญญา นัดมาครบรอบ1 ปี อายเอ้ยสาวมิสี สาวพี่น้องพี่ยัง พออยากไปกระทงกันอาว่าจะพอได้แฟนหรือโยสาวเอิญไปพวกใจลอยได้ ลงที่ต้องมาบ่อยบ่ละว่าไม่บ่ได้มองกับเป็นแม่เองต้องตอบลอยใจ อยู่ในร้องรับเสียงสำราญทำนองลำบากลำดอกทำดูเอาละพวกมามาขึ้นอ่อนมาบอกห้องอ่อนอ่อนมาบอกห้องอ่อนอ่อนอ่อนสอนอายเคยออกโดน ใส่ลงผู้ดังใส่ลงผู้ดังทำที่ทำมาได้ เสียงกันสร้าง น้องรอแค่ฉันกับพักสองเราอย่าให้พี่น้องแต่คืนวันเอาสิเมื่อ เสียเมื่อ เสียงจากสาวเรา ช่วงนี้ก็เป็นพวกเรากันไปเองค่ะ ดีใจได้รับจดหมายแค่จะอายกับให้สาวกลับมาเพื่อยาวแต่ไอ้ใจสำลักคิดว่าจะเจ้ารักผู้บ่าว งานอายบ่ตาบ่น้อยไว้สองจะสาวลาวอีกใจจากบ่ได้คิดฮอดบ่อายแต่ต้องคิดฮอดบ่อายใจอายสิเลือกสุด เอาท้องใจ ลงบ่อยบ่อยใจลอยมันหอดดาว น้องของมันบอกให้ลงยาวอยากเลือกหัวใจของเราอยากเลือกหัวใจของเราหักสาวเราแย่สาว หากอายบ่มีใจสองคงมีดอกสาวลำอ่อนแอน้องบ่สิมาใจก็จะได้เป็นทางแม่บ่มีความใจสนบ่มีความสิกันใจสอง อยใจลอยหอดเราแต่รักของคนลงไหลลงเมีย คือหัวใจของเรา คือหัวใจของเราบอกสาวแน่สาว ทางไอ้ว่ามีใจสองคงมีดอกสองเราบ่ได้น้องคงคือสิมาใจกันจะได้กับพี่เราไทยบ่มีความหมายสิ่งใจสองบ่มีความหมายสิ่งใจ ไปกันต่อในช่วงนี้ค่ะ ดอกจานประหารใจ อยู่ใส่น้องผู้สาวดอกจาน ดอกจานบานแล้วท้องนา เดือนกุมภาปีหน้าเมษายนเดือนพ่อ ได้บอกคนจน ที่เคยทิ้ง ดอกจานบานจาน ดอกจานบานเมื่อปีกายน้องยังจำได้ใต้ต้นกระโดดสัญญา น้องโดนน้ำตาจะหล่นที่เธอคนรัก ใส่น้องบอก อายบ่มาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานบาน น้องยังคอย ส่งตามสาม ร้องไห้หัวใจเก่าร้องไห้หัวใจเก่าเลยมานั่งเศร้าเอาไว้อายคนนั้นเดี๋ยวก็กับยังหมดวันแต่เคยไป จำได้หัวใจไม่แห้งจำได้หัวใจไม่แห้งเห็นน้ำตาเสียงสองคำแค่ทั้งคำบอกของไอสุดยังไอบอกว่าหักหัวเป็นดอกจานว่าเสียมือ ดอกไม้หัวใจซึ้งใจ ดอกจานมันในสัญญา จันเทียอะไรต้องมา ไปต้องไปปลา ชอบเอง ยา มาคือรัก แล้วมาสนุกหยุดตรงนั้น ที่กลางดอกจานต้อง ลงไป ได้ไร ดอกจานที่ว่า ระดับใจผู้นั้น รอสองรอทาง ยังไปหาสัญญาเก่ายังไปหาสัญญาเก่าผู้ใดมาเขาไปทางดอกสนนี่บ่พ้นคำเก่าคำหลักน้องเขาหวังใจ เอาไปหวานใจไปให้ใครเขา ไปให้ทุกคนมา เป็นของ ถึงยามดอกอาเซียน ใจสลายแม่ทอ ไปวันละหลายปี ไปวันละหลายปี จำจะแล้ว คน แล้วกา ฟังกาก่อนใส่คนตลอดเนื้อเป็นครั้งทาง อดีตไทยคงจะ สังขาร เอากอดหมอนค่ะ ผู้ใดยังมีแฟนกอดหมอนค่ะไว้สักก่อนได้ กอดหมอนข้างที่ตาน้องอายสงใจ ได้นอนกอดอายสุดคืนวันหนึ่งนา ให้มืออยู่หันเดินบ่อยากเดินจะมีความสุขหลาย มองหน้าจะมันกอดน้อง กอด แทนแทนไป คิดอ่อนอ่อนน้องเอาแต่ใจ ชายเอ้ยชายยังไอละคือจึงก่อนยังไอละคือจึงก่อนก่อน วันนั้นน้องอายสิขออายเสีย ถ้าแล้วนอนแต่อภรณ์กันมา เมื่อได้แอวอ่อนเสียงสะท้อนโอ้ยโอ้โอเคลออายเอ้ยอายอะไรอยากให้ดู พอสิ้นอ่อนจะได้เอาเรา มา สุขใจไม่น้องได้รอ คงคืนน้องน้องน้องละน้องน้องนี่นอนละนอนแต่พอ เอาพร้อมกันอีกรอบหนึ่ง วันนั้นน้องอายสิขออายเสีย ทางตาแล้วนอนแต่อภรณ์กันมา เมื่อได้แอวอ่อนเสียงสะท้อนโอ้ยโอ้โอเคนออายเอ้ยอายอะไรอยากให้ พอสิ้นอ่อนจะพาน้องน้องอย่าพออายสุขใจไม่น้องรอ คงคืนน้อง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 นอนแต่พอ ก่อนเรามาเต็ม น้องโดนพี่กอดโดนพี่กอด ฟังลำ เดือนอ้อย เราจะฟังลำด้วยกันสองคน พี่ลงน้องมา ที่ศาลาข้างทางรถยนต์ พี่กันอยู่สองคนน้องก็โดนพี่บอกเลี้ยว แค่ตัวด้วยความซึ้งใจ ให้ด้วยคำสัญญา นำพัน นา พร้อมจะมาพบแต่กันดี ขอเพียงได้กอดเพียงได้กอดสักเลยคืนนี้ ลงไว้วางใจพี่เลยเสียทีบนเต็มเต็มเต็มใจให้แค่มีสักสงสัยแล้วลูกเสืออา เสืออายว่าไม่เกิดแต่กัน กอดมือ ไม่ว่า สุดของรักแล้ว โอ้ใจคนเอ๋ยหัวใจลูก จริง ก็ เรา บอก เนื้อ น้อง เดี๋ยว แค่ กาก่อนปิดแล้วลืมคำแต่ง ที่แสดงว่าแต่งใจ อาเสียพี่ใด กับพี่ใส่จังใด จังใดน้องไอ้แน่ ก็ดอกแก้วทำแบบน้ำเสือทำสำเร็จเลยเลยฟานบอกไปละ พอได้ชม เรื่องของพี่ก็ได้มา พอได้ชม เรื่องของพี่ก็ได้มา แก้มเนียนพี่ก็ได้ทำแล้วชอบของก็แก้มได้ ไม่รักหรือจะยอมลายกัน ไม่รักหรือจะยอมลายกัน ใจอายก็มาใจ เสียไม่ถอยของแค่ลำพังไม่ได้ดอกจากฟ้า จากฟ้าน้ำตา สาว ของเจ้าเคยฟ้าตาก็ลืมนอสา สาเป็น แค่น้องอาย พอได้ชม เรื่องของพี่ก็ได้มา พอได้ช เรือทองที่ก็ได้บ้าง ยังเพียงที่ก็ได้ทำ ชอบเราไปก่อนแค่บ้านไม่รักหรือจะยอม ไม่รักหรือจะยอม หรือใจอายบอกใจ เสียพี่จอยของแอบค่ะมันเราจะฟัง จะฟัง อย่าบอกสาว จอบอกไป ฟังอะไรเรื่องนอนสาย สร้างเป็น แค่น้องอาย เอาบอกรักเธอยังใจไปก่อนค่ะ อีกหนึ่งผลงานเพลง ต้องจบจริงจังเพียงจริงใจเมื่อทางไปสองจะมาตัง จำเป็นก็บ่ต้องเฮ็ดหน้า เพราะกันอายน้อง เอาเข้า ใจอาย เขาได้บ่ไว้ใจ ให้ตา เป็น จองมาใจน้องก็มีเจ้าของ ใจ ใจยังใจ ไม่อ่อนเพราะความเป็นของมัน ออกไป มาใจยังเล่นไม่อ่อน ที่ให้ความ อ่อน ใจน้องทำกันน้ำตา ใจน้องทำกันน้ำตา บอก วันที่อาย มาสุดทางก็บอกอยากเป็นจริงน้องขอดันลีจากสถานที่พบอาเป็นมือที่สามระวังของมา เรื่องก่อนบอกเวลา เอาไปร้องจ้า บอกลาใจลาใจไม่อ่อนเพราะความเป็นของมันบอกไม่ออกไป ลาใจยัง ไม่อ่อน ที่ให้ความอ่อน ใจเราทำกันน้ำตาไหล ใจเราทำกันน้ำตาไหลบอก ในวันที่ไอ้ ว่าสุดท้ายก็บอกอยากเป็น น้องขอดีจากสถานที่พบตา ที่สามระวัง มา ก่อนหมดเวลา ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ วันนี้นะคะน้องแอมก็ขอขอบพระคุณคณะกรรมการวัดนาดูนนะคะ วัดพระธาตุนาดูนแล้วก็ขอบพระคุณเฮียวิจิตรโปรโมชั่นนะคะที่สำคัญค่ะ ขอบคุณเวทีศิลปินผู้ไทยค่ะ ขอบคุณพ่อวีวงศิลป์นะคะและก็ขอบคุณพี่มาร์ควงศิลป์น้ำเด้อค่ะที่เอ็นดูเมตตาน้องแอมนะคะเร็วๆนี้ค่ะ 27 กุมภาพันธ์นี้ก็จะมีผลงานเพลงใหม่ของน้องแอมนะคะชื่อเพลงว่าน้องเอิ้นว่าคบไอเอิ้นว่าคุยนะคะกับฝากพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอนาดูนจังหวัดสารคามเป็นกำลังใจให้น้องแอมได้เด้อค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องแอมก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เสียงปรบมือสวัสดีจากครั้งหนึ่งนะครับผมนี่คือน้องแอ้มชลธิชานะครับผมจากค่ายแกรมมี่โกลด์นะครับผมเจ้าของ